สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับมาพบกับ FootballLife ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องคนเก่าคนนี้คนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับมีเสียงแทรกก็ไม่เป็นไรผมจะพยายามพูดดังๆแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้มา บิ้วอารมณ์หน่อยแล้วกันนะครับผมไม่ได้ทำคลิปคาด 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็เชื่อว่าคงจะขาดผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บไปนานๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดโกเมสเตียโกคันทาร่า แล้วก็รวมถึงดีโก้โชตานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะพร้อมอยู่ที่ว่า JK จะจัดทัพแบบไหนซึ่งคืนนี้ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูง ศึกสัตว์ปีกค่ำคืนนี้ตี 3ตามเวลาในประเทศไทยเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีถามว่าทำไมผมถึงมาทำคลิปนี้แบบบิ้วอารมณ์เด็กหงส์บิ้วอารมณ์เด็กไก่บิ้วอารมณ์ของกองแช่งทั้งหลายโดยเฉพาะทีมที่เพิ่งจะสะดุดไปอีกแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ สิงห์บลูสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับแพ้อีกแล้วเป็นนัดที่2ติดต่อกัน นำก่อนแต่โดนวูฟแฮมตันเจ้าบ้านยิงแซงแล้วก็ผลงานภาพรวมก็ไม่ได้ดีมากมายแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้ารองแชมป์เก่า ก็สะดุดเสมออีกแล้วเป็นนัดที่2ติดต่อกันหลังจากนัดที่แล้วเสมอกับแมนยูมาในดาร์บี้แมตช์ 0-0 เมื่อคืนนี้ก็นำเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก่อนแต่สุดท้ายก็มาโดนทีมเยือนตีเสมอครึ่งหลังทำอะไรเพิ่มไม่ได้เปลี่ยนฟิลโฟเดนเปลี่ยนกูนาเกโลลงมาก็รู้สึกว่าปีนี้ ประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้มามันช่างได้ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินในแต่ละประตูทั้งที่ฤดูกาลก่อนยิงเกินทะลุ100ประตูมันเกิดอะไรขึ้นตัวหลักอยู่ครบนะครับโดยเฉพาะหัวใจในแกนกลางอย่างเควินเดอบรอยน์กัปตันทีมเป็นงานหนักของทั้งแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอลาส่วนคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลกับสเปอร์เนี่ยรอดมาจากสัปดาห์ที่แล้วไม่โดนเชลซีแซง แล้วก็ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์เองก็เสมอมาด้วยกันทั้งคู่เรียกว่าสัปดาห์ที่แล้วทีมใหญ่ไม่มีใครชนะเลยมีแต่แพ้ก็เสมอมาสัปดาห์นี้เริ่มกัน2คู่แรกเมื่อคืนวันอังคารก็ไม่มีทีมไหนชนะเชลซีแพ้แมนซีเสมอ ส่วนคืนนี้นอกจากเราจะจับตาคู่ลิเวอร์พูลกับสเปอร์แล้วนะครับตอนตี 3ตอนตี 1ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยจับตานักบุญเซาท์แฮมป์ตันให้ดีนะครับเซาท์แฮมป์ตันเล่นก่อนลิเวอร์พูลจะไปเยือนอาร์เซนอลมีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลเพียงแค่3คะแนนลูกได้เสียเซาท์แฮมป์ตันบวก7ลิเวอร์พูลบวก9หากว่าเซาท์ชนะ อาร์เซนอลเกิน2ประตูขึ้นไปก็จะมีโอกาสแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปอยู่อันดับ2ชั่วคราวแต่ประตูได้เสียคงจะไม่แซงสเปอร์ที่บวก14อยู่ แล้วพอคู่อาร์เซนอลกับเซาจบไม่รู้ว่าผลจะจบแบบไหนนะครับผมฟันธงใส่สกอร์ให้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปย้อนดูแล้วกันถือว่าเป็นการคาดเดาที่ยากมากสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้นะครับแทบจะทุกลีกเลยคาดเดายากมากนอกจากอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตัน ก็ยังมีเลสเตอร์ กับเอเวอร์ตันตอนตีหนึ่ง คู่นี้ก็มีผลต่ออันดับตารางคะแนนครับเพราะว่าเลสเตอร์มี 24 คะแนนตามหลังสเปอร์กับลิเวอร์พูลเพียงแค่คะแนนเดียวถ้าชนะ เอเวอร์ตันได้จะแซงสเปอร์กับลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเมื่อคืนนี้ทีมที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอย่างเชลซีพลาดท่าแพ้แต่ถ้าเลสเตอร์เสมอนะครับลูกได้เสียเท่ากับลิเวอร์พูลอยู่ ก็ต้องอยู่อันดับ 3 ต่อไปเพราะว่าประตูได้เนี่ยยิงได้น้อยกว่าลิเวอร์พูลนั่นเอง แต่ถ้าเลสเตอร์เสมอก็ต้องดูว่าเสมอเท่าไหร่นะครับถ้าเสมอ 3-3 อันนี้คงจะต้องอยู่อันดับ 3 ต่อไปเพราะลูกได้เสียจะเท่ากับลิเวอร์พูลทุกอย่างยิงได้ 27 เสีย 18 บวก 9 แต่ถ้าเกิดเสมอ 4-4 เลสเตอร์จะแซงลิเวอร์พูลครับเพราะว่ายิงได้เยอะกว่าแต่ว่าลูกได้เสียเท่ากันแต่มันคงเป็นสกอร์ที่ยากเอาเป็นว่าถ้าเลสเตอร์อยากจะขึ้นจ่าฝูงคืนนี้ต้องชนะเอเวอร์ตันให้ได้สถานเดียวซึ่งเอเวอร์ตันนัดที่แล้วก็ได้รับความมั่นใจมาด้วยการเปิดบ้านชนะเชลซีมา1-0 หลังจากจบคู่ อาร์เซนอลเซาท์แฮมป์ตันเลสเตอร์เอเวอร์ตันแล้วตี 3ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับสเปอร์ที่นี้แหละครับบันเทิงแน่นอนผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะปีนี้หรือว่ามันจะเป็นศึกสัตว์ปีกที่ไล่แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกันหรือไม่ คืนนี้จะมีคำตอบครับสเปอร์เป็นทีมที่ถ้านับคะแนนเฉพาะในมินิลีกนะครับจะนับเฉพาะในกลุ่ม top six ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยูเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลเนี่ย6ทีมเนี่ยนับเฉพาะมินิลีกเนี่ยสเปอร์มาเป็นอันดับ1ลิเวอร์พูลมาเป็นอันดับ2แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอสเปอร์แล้วยังเหลือเจอแมนยูอีกนัดหนึ่งส่วนสเปอร์เนี่ยเจอมาหมดแล้วปราบมาหมดแล้วนะครับมีพลาดเสียแต้มไปให้กับเชลซีทีมเดียวเสมอ 0-0 ที่เหลือสเปอร์เก็บ3แต้มรวดหมดนะครับทั้งแมนยูอาร์เซนอลแมนซิตี้ ส่วนลิเวอร์พูลก็ชนะมาเกือบหมดแล้ว มีพลาดเสมอแมนซิตี้นะครับก็เหลือเจอสเปอร์กับเจอแมนยูช่วงกลางเดือนมกราคมปีหน้า รอลุ้นกันครับคืนนี้ตี 3เจอกันแน่นอนที่ FootballLife ครับกับช่วงพากย์เสียงสดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยครับทานข้าวอาบน้ำนอนหลับแล้วก็ตื่นมาเชียร์ฟุตบอลกันอย่างมีความสุขผลการแข่งขันเป็นอย่างไรไม่รู้ครับแต่ที่รู้ผมรู้สึกว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลจะ แซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแน่นอนไม่ว่าคู่เซาท์แฮมป์ตันกับเลสเตอร์จะจบแบบไหนลิเวอร์พูลจะเป็น number one ในค่ำคืนนี้ส่วนจะหน้าแตกหรือเปล่าไม่รู้ไปแล้ว หลบทรีนแป๊บ สวัสดีครับ